โอเคก็กลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปแนะนำ rune พลังแฝงก็เซตไอเทมนะครับของ Mina นะครับซึ่ง Mina เนี่ยผมไปเช็คใน YouTube นะครับผมไม่ได้ทำตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับคือแบบพอเรานั่งเช็คเรื่อยๆเนี่ยคือแบบไม่เคยทำไม่รู้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำ rune พลังแฝงก็เซตไอเทมของตัว Mina กันดีกว่านะครับซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า Mina ไม่ได้เป็นตัวติด meta ขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับเพราะว่าถ้าเราพูดในส่วนของตัวที่มันเป็น True Damage ตัวที่มันทำ damage True Damage เนี่ยมันมีกี่ตัวบ้างล่ะก่อนแน่นอนว่ามีมาลอดอยู่แล้วถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามีมาลอดอยู่แล้วนะครับแต่หนึ่งในนั้นแท้งที่สามารถทำ True Damage ได้ก็จะเป็น Mina นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ทำ True Damage ได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเขามีความสามารถเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมโอเคนะครับผมนะมีน่านะครับเข้าใจง่ายๆนะครับผมนะ skill passive ของเขานะครับจะเป็นการเก็บ stack บนหัวนะครับจะเป็นการเก็บ stack บนหัวสีดำแบบนี้ครับจะเป็นการเก็บ stack บนหัวเมื่อครบ10 stack แล้วนะครับ skill 1จะถูกยกเลิกนะครับไม่ว่า skill 1จะติด cooldown อะไร skill 1จะถูกยกเลิกพร้อมกับสร้างความเสียหายเป็น True Damage นะครับเพราะเขาสร้างความเสียหายเป็น True Damage ทันทีและในขณะนั้นนะครับตัวของ Mina จะลบล้างสถานะที่เป็น slow ทุกอย่างนะครับและก็จะสามารถทำให้สุด skill 1เนี่ย True Damage และก็ฟื้นฟูเลือดได้ 100% skill 1นะครับ skill 1นะครับเมื่อหมุนรอบๆนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเป็นกายภาพนะครับสร้างความเสียหายเป็นกายภาพตาม Max HP สูงสุดของเรานะครับแล้วก็ SP ก็คือ Max HP สูงสุดของเราแหละ 4% นะครับและก็จะฟื้นฟูเลือดนะครับ 4% นะครับจะเพิ่มขึ้นทุกๆ 1% ตามฮีโร่นะครับแสดงว่าคีปฮีโร่อะไรก็นับหมดนะครับสูงสุดเพิ่มขึ้น 8% ก็รวมแล้วก็เป็น 12% นะครับผมนะก็ถือว่าดีครับเด้งเลือด 12% นะครับแต่นี่คือกรณีที่เป็นแค่ skill 1ปกติแต่ถ้าเป็น skill 1ที่ครบ4 stack และเป็น True Damage จะฟื้นฟูเลือด 100% นะครับจำไว้นะครับผมนะ skill 2จะเป็นกระชากอีกฝ่ายมาแค่นั้นจบครับแล้วก็อีกฝ่ายก็จะวิ่งช้าลง 90% นะครับผมนะ skill นี้ครับ Dark Dominion นะครับจะเป็นการบังคับศัตรูให้เดินมาหาเรานะครับทำให้ศัตรูเนี่ยรักเรามากขึ้นนะครับก็แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นไม่มีอะไรแค่นั้นไม่มีอะไรจริงๆนะครับผมนะ skill มันง่ายเพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่มีตั้งแต่เกมเปิดนะครับผมนะถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่คู่กับเกม ROV มาตลอดเวลาแต่พวกเราไม่เคยเล่นเพราะฉะนั้น Mina เป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ทั้ง support และ offlane นะครับ offlane เล่นได้นะเอาไปสู้โอเมนนี่สู้ได้นะคุณผู้ชมนะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการหา offlane สักตัวหนึ่งที่มี True Damage แทนมาลอดก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ดีนะครับผมนะโอเคพลังแฝงนะครับหรือว่าเซตไอเทมส่วนใหญ่จะเป็นเซตไอเทมที่เน้น support นะครับก็จะเป็นเซต support เลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เป็นเซต support นะครับก็คุณก็เอาในส่วนของอันนี้ออกไปนะครับเอาอันนี้ออกไปแล้วก็ใส่ก่อไฟมาแทนนะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับผมนะทีนี้นะครับเมื่อกี้ผมไปทดลองมาแล้วนะครับคุณผู้ชมทีนี้ผมไปทดลองมาใน stream แล้วนะครับเกราะไฟนะครับเกราะไฟกับเกราะสะท้อนนะครับเกราะไฟเนี่ยจะเป็นการทำ damage เผาจะเป็นการทำ damage เผารอบๆตัวฮีโร่ใช่ไหมล่ะเผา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 ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับ skill ของ Mina เนี่ยถ้ามันโจมตี หรือว่าอีกฝ่ายโจมตีเราเนี่ยมันจะได้รับ1 stack นะครับครบ10 stack skill 1จะเป็น True Damage ยกเลิก cooldown นะครับผมลองมาแล้วนะครับผมนะอันนี้มันเผาศัตรูมันทำ damage ได้ไม่นับเกราะสะท้อนเมื่ออีกฝ่ายโจมตีมาและสะท้อน damage กลับไป damage ที่สะท้อนไปจะไม่นับ stack นะครับเพราะนั้นเกราะไฟกับเกราะสะท้อนจะไม่นับ stack ของตัว Mina นะครับเพราะนั้นผมทดลองให้แล้วนะครับอันนี้เผื่อใครหลายๆคนสงสัยนะครับว่าในเมื่อมันก็ทำ damage เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันสะท้อนได้ไหมสรุปว่าไม่เก็บ stack ครับผมนะต่อไปพลังแฝงนะครับพลังแฝงผมก็จะแนะนำแบบนี้เลยนะครับพลังแฝงมี2แบบนะครับเล่นแบบสีเล่นแบบบวกนะครับก็คือเล่นแบบนี้นะครับก็คือเล่นแบบรูปบวกแล้วก็เล่นแบบขอนไม้นะครับถ้าเล่นแบบรูปบวกคุณต้องเน้นเด้งเลือดแต่ถ้าเล่นเป็นขอนไม้นะครับคุณเน้นถึกแค่นั้นเองนะครับเล่นแค่นี้จำไว้แค่นี้ก็พอนะครับผมนะส่วน rune นะครับ rune ก็ Golden Body Protect แล้วก็ Prowess นะครับเป็น rune basic พื้นฐานง่ายๆของตัว support นะครับแล้วก็ตามด้วย Flicker นะครับส่วนใหญ่เล่นกันประมาณนี้นะครับผมนะใครสงสัยหรือว่ามีปัญหาหรือว่าข้องใจใดๆนะครับผมนะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับผมนะหรือว่าถ้าใครสนใจหรือว่ายังไม่เข้าใจอะไรอีกนะครับกรอคลิปไปดูตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับผมนะเพราะว่าพยายามอธิบายตามเนื้อหาที่ผมไปเล่นใน stream มาแล้ว แล้วก็สรุปมาสั้นๆไม่ให้คุณผู้ชมเกิน5 นาทีนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับผม